อ๋อเบิ่งแหนี่พี่น้อง <laughs> เอาดึงขึ้นฟังเลยครับเนี่ย เอาดึงขึ้นมาครับผม เออ เอาขึ้นแล้วพี่น้อง เออขึ้นมาพี่น้องเอา ขึ้นมาครับเอา เออ พี่น้องเบิ่งแหนี่ครับผม นี่พี่น้องเบิ่งแหนี่ครับผม แหบอกเลยเลยว่าแหดีแหบ่ดีเอามาครับพี่น้อง นี่ครับ ถือตั้งแต่จอมเลยพี่น้อง <laughs> นี่พี่น้องปลาบึกล้วนครับ น้ำยังลึกอยู่เด้อพี่น้อง น้ำสามเมตรครับ ปลานี่เรือหลาย ปลานิ่นก็หลายคือกันพี่น้องเออนี่
บ่าวไก่มึงไม่หยังนะแกนั่น
<laughs> โอ้พี่น้องหลายครับพี่น้องพุ่นครับเส้นเบลครับผม โอ้เบิ่งแหดีพี่น้อง นี่ครับผม ขึ้นแล้วครับพี่น้อง เบิ่ง <laughs> เบิ่งแหดีพี่น้องเต็มอาญาครับผม นี่ครับ นี่พี่น้องโอ้ อ๋อพี่น้องเบิ่งแหนี่ครับผม นี่ครับ ครับผม
บดบ่ได้เข้าฟังเด้อ มันบ่มีมีดแต่ว่ากันไกลนั่น
<laughs> มาน้องนี่นี่ขาดกันไกลบ่ได้ครับพี่น้อง อ๋อเบิ่งแหนี่ครับผม ปลานิลก็หลายอยู่เด้อพี่น้องนี่แต่ว่าน้ำมันอยากเลิกครับ ต้องเอาปลาเย่ปลาบึกออกก่อนพี่น้องนี่ครับโอ้ยเสียเหลียบถือหอยปลานิลพี่น้อง โอ้ พี่น้องแต่ละคนนี่โอ้ก็สุดยอดครับผมปลาบึก นี่ครับ สำหรับบ่อปลาตันจัดนี่ครับ บ่ค่อยมีผิดหวังครับพี่น้อง <laughs> แหนี่ปลดบ่ไปใส่มาใส่เลยพี่น้องนี่ ถือกหลายครับครับ โอ้มัน นี่พี่น้อง ปลาบึกซี่ก็ต้องเอ็นเบอร์ใหญ่พี่น้องปลดง่ายครับ เอ็นเบอร์น้อยสิยุ่งเล็กน้อยครับ อ๋อ <laughs> ไปแล้วพี่น้อง โอ้ย แดดบ่ออก ปรับกล้องยากพี่น้อง นี่ครับแดดสุภูสุคนครับหลายพี่น้อง บ่มีผิดหวังเอาเดี๋ยวเราไปเบิ่งแหนี่พี่น้อง <laughs> อ๋อเบิ่งแหนี่พี่น้อง เอาเบิ่งแหนี่ครับผม นี่ครับ <laughs> อยู่ว่ายังบ่ครับ อ๋อนี่มาแล้วหนึ่งครับพี่น้อง เหลือตัวหนึ่งครับ <laughs> นี่ครับปลาบึก เบิ่งพี่น้องอู้ยปลาบอนอยู่หลังพอตันไหมพูดนะ เอา ดึกใส่จังๆมึงนะ <laughs> อู้ตอนหนาไปพอตัน <laughs> นี่พี่น้องเอา โอ้ เอา <laughs> เอาพี่น้องมึงพอตันครับนี่เอาโดดขึ้นแพ้เราหนึ่งครับพี่น้อง อ๋อหนึ่งโตครับผม นี่ครับ น้ำลึกพี่น้องน้ำลึกสามเมตรกว่าครับ ปลายังเหลือหลายพี่น้อง อู้ยปลานิ่นเหียนี่พี่น้องนี่ โอ้ โอ้นี่พี่น้อง เอ้ยนี่พี่น้อง โอ้ โอ้ แหอยู่บ่พี่น้องอยู่แหบ่ เอ้ย เอ้ยนี่พี่น้องเป็นไง นี่ครับ เอา หนึ่ง โอ้พี่น้อง โอ้เบิ้งเป็นเลยครับพี่น้องเบิ้งเอาครับ เบิ้งเอา เอา ดินแห้งเสร็จแล้วเบิ้งพอตันครับพี่น้อง นี่ครับสาม นี่แหละครับ น้ำมันลึกพี่น้อง สิถือประมาณทีละซ้ำนี่แหละครับ บอกคือ <laughs> โอ้นี่ว่าดินแห้งๆเมื่อกี้พี่น้อง เอาพี่น้องเบิ้งทางพุ่นครับผม พุ่นครับพี่น้อง พอค้ำครับ <laughs> เอา นี่ครับ นี่พอค้ำ นี่พอตื้อครับ <laughs> เมื่อกี้พอตื้อถือบักไม้ครับผม อ่า โอ้เบิ่งแหบุญพี่น้องอู้ โอ้โหพี่น้องเอา แหสำนีบ่ย่านขาดพี่น้องปลาตัวสำนีครับ เออบางพี่น้องมันบอนอยู่ข้างฟัง นี่ครับผม นี่เอาแหนี่สิใส่เต็มๆแล้วครับ พี่น้องมึงแหพุ่นตะลุนโดดปวดบ่ทันแล้วอยู่ครับพุ่น <laughs> เซียนเบลครับเซียนเบล บึงฉิมฟิชชิ่งครับผมครับเสียแดงๆพุ่นครับพี่น้อง ปลาดึงแหหนีเสียเลยพี่น้อง ปลาดึงสายมาได้เสียพี่น้องเบิ่งเอาครับ นี่ ได้ลงได้ลงน้ำเอาเลยพี่น้องนี่ครับโอ้ยพี่น้อง ดึงแหแลนเสียเลยครับพี่น้อง สงสัยมันถือจอมครับผม นี่ สงสัยถือจอมเรามันเลย <laughs> พายแหแลนโอ้พุ่นพี่น้องปลาบ่อนหลายอยู่ครับ พอตื้อ โอ้พี่น้องนี่ครับแผนกท้อยปลากับท้อยพี่น้อง โอ้ปลาบึกตัวงามครับพี่น้องนี่ ใส่สิบโลครับนี่ครับ นี่ครับคุ้มราคาแน่นอน <laughs> นี่พี่น้องแผนกท้อยปลากับท้อยขึ้นรถครับ โอ้ยเบิ่งเสียนฤทธิ์ครับพี่น้องเบิ่งครับผม ขึ้นบ่ครับพี่น้องเอา เลื่อนสายกันขึ้นบ่พี่น้องเบิ่งเฮียนี่ครับ <laughs> ดึงขึ้นบ่พี่น้องเอา เอาอุ้ยเป็นยังนี่พี่น้อง <laughs> ขึ้นบ่เอาพี่น้องเอาดึงขึ้นบ่ครับนี่ เหนียว ปาดพี่น้องสิปลดได้บ่ล่ะ <laughs> สิปลดได้บ่พี่น้องเบิ่งนี่ครับ พี่น้องเบิ่งสิปลดได้บ่ครับ ดี ของพวิทย์ครับผม โอ้ นี่ ของพอสิบก็อยู่ใกล้ๆกันดีพี่น้อง นี่ครับ เออพี่พี่น้อง แต่เบิ่งแหนี่นะพี่น้อง เปิดจังได๋สิปลดได้พี่น้องเหนียว พี่น้องเบิ่งจังได๋สิปลดได้นี่ครับ <laughs> เปิดพี่น้องเบิ่ง แห